สวัสดีครับทุกคน ข่าวที่เป็นประเด็นร้อนแรงที่สุดในเมื่อวานที่ผ่านมา ก็คงจะหนีไม่พ้นการที่วิคเตอร์ คาร์โดโซ กองหลังตัวเก่งจากสโมสร บีจี ปทุม ยูไนเต็ด ตอบถึงเรื่องการโอนสัญชาติของเขาที่จะย้ายจากสัญชาติบราซิลมาเป็นสัญชาติไทย และลงมาเป็นปราการเหล็กในการคุมเกมรับให้กับทัพช้างศึกทีมชาติไทยในอนาคต โดยเรื่องราวทั้งหมดมันเริ่มต้นมาจากการแข่งขันศึกฟุตบอลโลก 2022 รอบคัดเลือกโซนเอเชีย ที่ทีมชาติไทยของเราต้องเจอกับนักเตะโอนสัญชาติของทั้งทีมชาติ UAE และทีมชาติมาเลเซียเล่นงานจนไปไม่เป็น และก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าส่วนหนึ่งที่ทำให้ทีมชาติ UAE และทีมชาติมาเลเซียนั้นพัฒนาขึ้นอย่างก้าวกระโดด คือนักเตะโอนสัญชาติของพวกเขา อย่างเช่นในเกมที่ทีมชาติไทยพ่ายแพ้ให้กับ UAE ไป1-3 ทีมชาติไทยนั้นเสียประตูที่ 1 และประตูที่ 2 ให้กับไคโอคาเนโดและฟาบิโอลิมา 2 นักเตะบราซิลโอนสัญชาติของทีมชาติ UAE ส่วนในเกมกับมาเลเซีย เกมรับของทีมชาติไทยก็โดนพิษสงของกิลเฮอร์เม่กองหน้าบราซิลโอนสัญชาติของมาเลเซียปั่นป่วนอยู่ตลอดเวลา และเมื่อมันเป็นเช่นนั้น ในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมานี้ เรื่องการโอนสัญชาตินักเตะต่างชาติตัวท็อปๆของศึกไทยลีกให้มาลงรับใช้ทีมชาติไทย จึงกลายเป็นเรื่องที่ถูกพูดถึงกันในหมู่แฟนบอลอย่างหนาหู ยิ่งในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กที่ทีมชาติไทยมีปัญหาอย่างหนักในศึกคัดบอลโลกที่ผ่านมา ยิ่งถูกพูดถึงกันเป็นอย่างมาก ว่าถ้าเกิดทีมชาติไทยโอนสัญชาตินักเตะเพื่อมาปิดรอยรั่วในเกมรับตรงจุดนี้ มันจะสามารถพาทีมชาติไทยของเราพัฒนาขึ้นแบบก้าวกระโดดได้หรือไม่ ซึ่งในเวลาต่อมาก็ได้มีแฟนบอลจำนวนมากเข้าไปถามวิคเตอร์ คาร์โดโซกองหลังร่างยักษ์ชาวบราซิลของสโมสร บีจี ปทุม ยูไนเต็ด ถึงโอกาสในการโอนสัญชาติเพื่อมาลงรับใช้ทีมชาติไทย ว่ามันมีโอกาสเกิดขึ้นหรือไม่ แล้ววิคเตอร์ คาร์โดโซนั้นสนใจไหม ซึ่งหลังจากที่แฟนบอลแห่กันเข้าไปคอมเมนต์ถามได้ไม่นาน วิคเตอร์ คาร์โดโซก็ได้ตอบกลับมาว่า แน่นอน ทำไมมันจะเป็นไปไม่ได้ล่ะ และหลังจากคำตอบที่วิคเตอร์ คาร์โดโซได้บอกกับแฟนบอลชาวไทย ในเวลาต่อมา มันจึงกลายเป็นกระแสที่สร้างความฮือฮาในวงการฟุตบอลไทยเป็นอย่างมาก โดยสำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่าวิคเตอร์ คาร์โดโซนั้นเป็นใครและเก่งกาจแค่ไหน ผมขออธิบายโปรไฟล์ของเขาไว้คร่าวๆดังนี้ วิคเตอร์ คาร์โดโซ ปัจจุบันอายุ 31 ปี สูง 194 เซนติเมตร เป็นกองหลังชาวบราซิลสังกัดสโมสร บีจี ปทุม ยูไนเต็ด โดยเขาเป็นหนึ่งในนักเตะคนสำคัญที่พา บีจี ปทุมคว้าแชมป์ศึกฟุตบอลไทยลีก 2020 ซึ่งเป็นแชมป์ครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสร จากการลงเล่น 28 นัด เขายิงไปได้ 15 ประตู ซึ่งนับได้ว่าเป็นกองหลังที่ยิงประตูได้เยอะที่สุดในศึกฟุตบอลไทยลีก 2020 และยังเป็นดาวซัลโวของทีมแชมป์อย่าง บีจี ปทุม ยูไนเต็ด อีกด้วย วิคเตอร์ คาร์โดโซนั้นย้ายเข้ามาลงเล่นในลีกประเทศไทยตั้งแต่ปี 2015 กับสโมสรอุบล UMT จากการลงรับใช้อุบล UMT 3 ฤดูกาล คาร์โดโซลงไปทั้งสิ้น 72 นัด ยิงไป 20 ประตู ในเวลาต่อมาเขาย้ายสู่สิงห์เชียงรายในปี 2018 จากการลงเล่น 32 นัด คาร์โดโซยิงไป 7 ประตู รวมถึงยังพาสิงห์เชียงรายคว้าแชมป์ฟุตบอล FA ครับคว้าแชมป์ไทยลีกครับ และแชมป์ไทยแลนด์แชมเปี้ยนคัพ ก่อนจะอำลาทีมและย้ายไปสโมสร PTT ระยองในปี 2019 ลงเล่นไป 28 นัดยิงไป 3 ประตู และย้ายเข้าสู่ บีจี ปทุม ยูไนเต็ดในปี 2020 ซึ่งจากการลงเล่น 28 นัด วิคเตอร์ คาร์โดโซยิงไปได้ถึง 15 ประตู พร้อมทั้งยังพา บีจี ปทุม ยูไนเต็ดคว้าแชมป์ศึกฟุตบอลไทยลีก 2020 มาครองได้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสรอีกด้วย ตลอดระยะเวลาประมาณ 6 ปีที่ลงเล่นในประเทศไทย วิคเตอร์ คาร์โดโซลงเล่นไปทั้งสิ้น 160 นัด ยิงไปได้ 45 ประตู คว้าแชมป์ไป 4 รายการ ซึ่งสถิตินั้นไม่เคยโกหกใคร และมันบ่งบอกได้เป็นอย่างดีว่า วิคเตอร์ คาร์โดโซนั้นดีพอสำหรับการเป็นปราการเหล็กให้กับทัพช้างศึกทีมชาติไทย แต่สิ่งหนึ่งที่ยังเป็นปัญหาก็คือ แฟนบอลชาวไทยจะรับได้หรือไม่ กับการที่ต้องโอนสัญชาตินักเตะต่างชาติมาลงรับใช้ทีมชาติไทย ซึ่งในส่วนนี้ความเห็นของแฟนบอลนั้นแตกออกเป็นสองฝ่าย ฝ่ายหนึ่งนั้นเห็นสมควรว่าการโอนสัญชาตินักเตะนั้นเป็นสิ่งที่จะยกระดับให้กับทีมชาติไทยพัฒนาขึ้นได้แบบก้าวกระโดด ส่วนอีกฝ่ายหนึ่งก็ยังไม่เห็นด้วย เพราะการโอนสัญชาติมันเท่ากับการปิดโอกาสการก้าวขึ้นไปติดทีมชาติไทยของนักเตะเยาวชนและนักเตะไทยอีกหลายคน ซึ่งในส่วนนี้มันก็ไม่มีใครผิดใครถูก และยังเป็นข้อถกเถียงที่ยังหาข้อยุติไม่ได้ เพราะแฟนบอลบางคนก็ยังยึดติดกับคำว่าทีมชาติไทยต้องเป็นคนไทยแท้ แต่แฟนบอลบางคนก็ไม่ได้ยึดติดอะไรขนาดนั้น แต่ให้ความสำคัญไปกับสิ่งที่จะพัฒนาทีมชาติไทยให้ดียิ่งขึ้นซะมากกว่า ซึ่งถ้าพูดกันตามความจริง การโอนสัญชาติมันก็ไม่ใช่เรื่องที่ผิด และตอนนี้ชาติในอาเซียนหรือเอเชียก็ทำการโอนสัญชาตินักเตะกันเป็นว่าเล่น ไม่ว่าจะเป็นทั้งมาเลเซีย อินโดนีเซีย สิงคโปร์ และฟิลิปปินส์ ส่วนในเอเชียก็เห็นชัดๆได้เลยจากประเทศ UAE และประเทศจีน หรือแม้แต่ประเทศญี่ปุ่นที่เป็นประเทศชาตินิยมอย่างเข้มข้น ในอดีตเขาก็เคยทำการโอนสัญชาตินักเตะเพื่อมาลงรับใช้ทีมชาติญี่ปุ่นมาแล้ว ซึ่งทุกวันนี้โลกนั้นไม่เคยที่จะหยุดหมุน และปัจจุบันมันกำลังหมุนไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว คนที่ปรับตัวตามโลกได้ทันก็คือผู้ชนะ ส่วนคนที่ยังหลงไหลอยู่ในโลกใบเก่าก็ต้องจมอยู่กับอดีต และเป็นผู้แพ้อยู่ล่ำไป ซึ่งประวัติศาสตร์ในช่วงหลายอายุคนที่ผ่านมา มันก็แสดงให้ทุกคนเห็นหลายต่อหลายครั้งแล้วว่า การที่คุณก้าวตามโลกไม่ทัน มันจะทำให้ชื่อของคุณกลายเป็นเพียงแค่อดีต และเป็นเพียงแค่ประวัติศาสตร์ที่เอาไว้ให้คนรุ่นหลังได้ศึกษาถึงความผิดพลาดเท่านั้น สวัสดีครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับในคลิปนี้ทุกคนมีความคิดเห็นว่ายังไงกันบ้าง คิดว่าสมควรหรือไม่สมควรที่จะโอนสัญชาตินักเตะมาลงรับใช้ทีมชาติไทย ลองคอมเมนต์พูดคุยกันที่ใต้คลิปนี้ดูได้นะครับ และก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของช่องเรา ขอบคุณครับ